สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC เนาะทั้ง FC ใหม่ FC เก่ามื้อนี้แอดมินก็นำแนวทางหวยลาวพัฒนาเนาะจ้ะมาแบ่งปันให้อีกเนาะเป็นงวดวันที่7เนาะจ้ะกุมภาพันธ์2565 แนวทางที่แอดมินให้ก็อาจจะเข้าบ้างหลุดบ้างหรือว่าผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆนะจ๊ะเพราะว่าตัวเลขที่ได้มาเกิดจากการคิดคำนวณก็อาจจะบ่เข้าเสมอไปเนาะถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ค่อยตามเนาะจ๊ะบ่มักก็สามารถเลื่อนผ่านได้เลยเนาะเอามาเบิ่งผลวันที่4กันก่อนนะจ๊ะผลวันที่4วันที่4เนาะวันที่4ผลที่ออก7519กับ38เนาะ7519กับ38ส่วนวิ่งรูดแอดให้วิ่งรูดที่6นะจ๊ะวิ่งรูดที่6นี้ก็หลุดเนาะหลุดไปเนาะส่วนล่าง75กับ19เนาะ75กับ19ไม่มีนะจ๊ะก็หลุดไปเนาะส่วนชุด3ตัวบน938เนาะ938เราก็บ่มีเนาะจ๊ะเนาะ938ก็หลุด4ตัวก็หลุดนะจ๊ะในรอบนี้เขาเฉพาะเด่น5เนาะเด่น5เด่น1 9ก็ไม่มี5ไม่มี3ก็มาเนาะจ๊ะเนาะส่วน6กับ0กับ4ไม่มาเนาะจ๊ะถ้านำ3กับ1กับ5ไปวิ่งไปรูดกะเขาอยู่เนาะจ๊ะเนาะเขา75กับ19กับ38เลยเนาะจ๊ะในรอบนี้เขาเฉพาะในตารางวันเนาะมา315ส่วนตัวที่จะนำเป็นวิ่งไปรูดได้แต่ตัวจอที่แอดจับมาได้กะบ่เขาเนาะจ๊ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็มีแต่หา3เนาะหลุดไปจ้าในรอบนี้กราบขอโทษขออภัยหลายๆจ้ามาตามต่อวันที่7เนาะวันที่7ถ้ามักค่อยตามเนาะจ้าพี่น้องจ้ากะมาแบ่งปันเป็นเพียงแค่แนวทางเนาะส่วนวันที่7นะจ๊ะวันที่7แอดมินให้ตัวเด่นก็จะมี4มี6มี8มี1มี7มี0วิ่งรูดให้วิ่งรูดที่8นะจ๊ะเนาะส่วนตัวที่แอดจับคู่ได้เนาะจับคู่ได้ก็จับในตัวเด่นเลยเนาะจ๊ะ2ตัว3ตัวก็จับในตัวเด่นเลยเนาะก็จะมี80 78 01 81แล้วก็67 47 41 07ส่วน3ตัว3ตัว801กับ178 4ตัว6801 4178เนาะ2ตัวก็เน้นไปกลับนำเนาะจ้ามักชอบผู้ใดก็อย่าลืมไปกลับนำเนาะ ส่วนตัวเน้น อันนี้เป็นตัววิ่งรูดนะจ๊ะที่แอดให้ไปให้เป็น8เนาะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดให้ก็มี4มี6มี1มี7มี0ก็ลองเบิ่งเป็นตัวอื่นได้นะจ๊ะเพื่อมักเพื่อชอบตัวอื่นเนาะ ส่วนตัวที่แอดเน้นเนาะจ๊ะก็จะมี78 01 78 01 47เนาะ07มีตัวมักตัวชอบค่อยตามเนาะจ๊ะพี่น้องจ้า ส่วนตัวเด่นให้มี4มี6มี8มี1มี7มี0เนาะสามารถจับ2ตัวแล้วก็3ตัว4ตัวในตัวเด่นเลยเนาะจ๊ะถ้าบ่มักบ่ชอบที่แอดจับให้ก็ลองจับเองได้เนาะส่วนตัวเน้นที่แอดให้มี78 01 47 07เนาะจ๊ะวิ่งรูดที่8เนาะ3ตัวมี801 178 680 01นี่คือ4ตัวเนาะจ๊ะ1 4 1 7 8เนาะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะจ้าไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าจดได้แคปได้เลยจะเอาไปเป็นแนวทางได้เนาะไว้พ้อกันคลิปหน้าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกๆคนเนาะจ้าร่ำๆรวยๆปังๆกันเนาะจ้าสวัสดีค่ะ